ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ก้อนคำอีสานบ้านแมด มื้อนี้วันที่ 13 สิงหาคม 64 ครับ มื้อนี้ผมกสิมาติดตามไอ้ บ่าวเอ็มครับบ่าวเอ็มผู้บ่เคยฮักไผบ้านแมดครับแม่ฮ้างแม่หม้ายเพิ่นบ่มักครับ เพิ่นบ่เอาครับเพิ่นมักอยู่โตคนเดียวครับมื้อนี้ครับบ่าวเอ็ม ครับ บ่าวเอ็มจับปลามือเดียวครับหนึ่งเดียวในบ้านแมดนี่นะครับผู้นี้ละ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งไอ้เพิ่นหว่านปุ๋ยเขาหน้าปีเด้อครับรอบแรก เขาหน้าปี 2564 ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ้งเขาก่อนครับนี่นะครับ นี่นะครับเขาเพิ่นกำลังเพิ่นสิมาหว่านครับ สิเป็นลักษณะนี้นะครับเขากำลังขาดปุ๋ยอยู่ ครับไอ้ตัวพุ่นเขียวๆเพิ่นหว่านแล้วครับ พูนครับหว่านแล้ว
ในเดือนนึงแล้ว
ใช่ก่อน
ในเดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่ง ครับเพิ่นหว่านเขาได้เดือนหนึ่งแล้วฟังพุ่นครับเขากำลังงามเขียว
วันปุ๋ยกับวันนี้
ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่นไอ้ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยว่าเพิ่นใส่เขาใส่ปุ๋ยยี่ห้อหยังครับตามมาครับตามมา อันดับแรกเดี๋ยวผม ให้พี่น้องเบิ้งไอ้ปุ๋ยก่อนครับ อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ นูโปรคอปพัดครับ 12-3-3 ครับสูตร เนี่ยครับ ครับเนี่ยครับรูปการ์ตูนนูโปแมนครับ <laughs> สูตรปุ๋ยครับ ครับมาเทใส่ อันนี้สูตร
สูตรส่วนผสมตัวนี้
อันนี้ส่วนผสมครับ ส่วนผสม1803ที่เอามาผสมกับตัวนี้ครับ นี่ครับ
12 3
นี่ครับเอามาผสมกับ12-33นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับตัวนี้แหละเอา
อันนี้ 1803
ครับ อันนี้ให้โปร
แม่น
1803อันนี้ปุ๋ยเคมีครับ มาครับ สิใส่เครื่องไอ้พ่นเมล็ดครับ สีเหลืองครับมานี่ครับ ได้ครับนี่นะครับนี่บ่เม็ดปุ๋ย
นี่แหละมีดท้องตัวมัน
ครับ เม็ดปุ๋ยคือไข่ดินไส้ครับ
บอดี้ นี่เม็ดมันตัวมันดำตัวอัน สีอันน้ำตาลนะ แต่ท่านตัวนั้นสีดำของมันเนาะฮะ
ครับ ครับเอามาผสมกันนี่นะครับแล้วก็ว่านครับ
แม่น แม่น
ไป เดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งเพิ่นว่านเด้อบ่าวเอ็ม ผู้บ่เคยหักไผครับ
น้ำมาไก่เนี่ย
ครับ <laughs>
เค็ม
ครับนี่นะครับหนึ่งเดียวในบ้านแมดครับจับปลามือเปล่าบ่าวเอ็มครับ เพราะว่าเขาเพิ่นบ่ทันได้หว่านปุ๋ยก็มีครับพี่ครับเหลืองๆแดงๆนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นฉีดยาฆ่ายาต้นหญ้าครับ ครับไปเดี๋ยวไปติดตามชมเลยเด้อครับไปเลยครับผม ไป ดึงสองข้างติด ดึงสองข้างติด ไป <laughs> เสียงหัวเราะดิสุดยอดครับ ไปบ้านนี่ ไปครับตามไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง บ่าวเอ็ม หว่านปุ๋ยนาปี 64ครับ นี่แหละครับบ่าวเอ็มผู้บ่เคยหักไผ แม่ยิ่งไม่ห่างแม่หมายบ่มักครับ ผู้ใดสิยุลูกสาวใส่กับบ่เอาครับบ่มัก แม่นแท้ ลูกสาวนอนตื่นสายขี่ข้านครับเดี๋ยวนะครับ ไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละเขาครับ <laughs> เห็น เขาเพิ่นในว่าท่านได้ถือปุ๋ยครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปใส่ก็บ่ได้ครับโควิดระบาดครับพี่น้องครับผมบอกขอให้พี่น้อง ชาวไทยชาวโลกขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ ออกจากบ้านไปใส่ก็สวมแมสครับ โทษนะครับ ทั้งยิ้มทั้งยกนิ้วโป้ทั้งหัวล้อครับพูดนะครับบ่าวเอ็มเพิ่น ผู้บ่เคยหักไผครับ ครับก็มีจังซี่แหละครับชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ก็บ่มีหยังให้เบิ่งดอกครับพี่น้องครับก็มีแต่นาครับไร่ ครับสวนนี่แหละครับ พี่ครับต้นตะไคร้ สูงกว่าคนอีกครับตะไคร้ เสร็จแล้วครับป่านนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมก็จะขอจ่ายไปก่อนเด้อ ครับคุณครับบ่าวเอ็ม bye bye แล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ครับคุณครับเปรียบเทียบกันกับไอ้ต้นตะไคร้ เป็นไงครับไม่เห็นหอดหัวคนเลยครับคุณครับ คุณนะครับ สูงหลายครับ ครับไปก็ละครับบ๊ายบายครับ